โอเค สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ เรามาดูคลิปที่ 2 นะครับ ต่อจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราได้เรียนชื่อวิชาต่างๆ ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่หน้า 7 นะครับ ตอนที่ 2 นะครับ ในหน้าที่ 7 นี้นะครับ หนังสือ Smile ป .4 เนี่ยนะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำโทรศัพท์มือถือเป็นแนวนอนนะครับ เราจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะ ถ้าทำเป็นแนวตั้งเนี่ยเห็นไม่ชัดแน่นอนครับผม อ่ะมาดูสิ่งที่เขาจะให้ทำในแบบฝึกหัดที่ 7 กันนะครับผม ในรูปนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเติมคำนะครับที่เขาให้ลงในช่องว่าง มาทำไปพร้อมกันครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็กดหยุดแล้วทำก่อนนะครับเอาละนะครับ ในข้อที่ 1 เขาบอกว่าอะไรครับ Hello my ตึ๊ดตึ๊ด is Paula ง่ายๆครับ My name is ใช้ในการบอกชื่อนะครับ เขียนไปเลยครับ My name is I am nine อะไร o ครับ I am 9 years old ครับผม การบอกอายุเนาะ I am 9 years old ฉันมีอายุ 9 ปีนะครับ My favorite อะไร is music My favorite subject ครับผม My favorite subject is music วิชาที่ฉันชอบคือวิชาดนตรีนะครับ เพราะอะไร It is อะไรครับ It is easy ครับ มันง่ายวิชาดนตรีเนาะ It is easy I don't like math ฉันไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ It is difficult ครับ ตรงนี้ต้องตอบว่า difficult แปลว่ายากนะครับ difficult นะ I have got music อะไร I have got music in the music room นะครับอ๋อฉันได้เรียนวิชา music ฉันได้เรียนวิชาดนตรีในห้องดนตรีนั่นเองนะ ตรงนี้ตอบ in นะครับ โอเค เมื่อเราจบแบบฝึกหัดที่ 7 แล้วนะครับ กดหยุดแล้วก็ทำตรงนี้ เขาให้เราเรียงคำให้ถูกต้องครับ เรียงคำให้ถูกต้องนะทำแล้วนะครับ 3 2 1 หยุดทำครับเมื่อทำเสร็จก็มาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ Kim my is name นะครับ เรียงกันเป็น My name is Kim แปลเป็นไทยว่า ฉันชื่อว่าคิมนะครับ Year am I 10 เนี่ยครับ อันนี้ก็เรียงให้ถูกนะฮะ ก็เขียนไปเลยนะฮะ I am 10 years old นะครับ ฉันมีอายุ 10 ปีครับ อันนี้เวลาเราเรียงเราต้องให้เรียงให้ได้แบบนี้นะฮะ ยาวหน่อยนะครับประโยคนี้ My favorite subject is math นะครับ ฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะอะไร อย่าลืมเขียนจุดด้วยนะฮะอย่าลืมเขียนจุดด้วยแล้วก็นะครับ It easy is is นะฮะ ก็เป็น ขอโทษนะฮะ เมาส์มันเริ่มรวนนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียงให้เป็น it is easy นะครับ ตรงนี้นะประโยคนี้นะครับ เราก็ต้องเรียงให้เป็น I have apostrophe ve นะครับ ย่อมาจาก I have นะครับ I have math I have got ขอโทษนะครับ I have got math in the class room นะครับ ฉันได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ในห้องเรียนนั่นเองนะครับ ก็เหล่านี้ก็คือคำตอบเนาะ อย่าลืมนะครับ การบอกอายุพูดว่าอย่างไรนะครับ การบอกว่าวิชาที่เราชอบพูดว่าอย่างไร และเราเรียนวิชานี้ที่ห้องอะไรให้พูดว่าอย่างไรนะครับ อย่าลืมย้อนกลับไปฟังที่ครูอ่านนะครับ โอเค มาดูต่อหน้าที่ 8 เนาะ หน้าที่ 8 เขาให้ match the picture with the word นะครับ ก็คือจับคู่รูปภาพกับคำต่างๆนะครับ อ่ะ เราจะมาดูรูปภาพเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร น่าจะเป็นโรงอาหารนะครับ โรงอาหารเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาพูดว่า cafeteria หรืออีกคำหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นอเมริกันจะพูดว่า canteen นะครับนะพูดตามสิ cafeteria canteen นะครับทำก่อนนะค่อยดูเฉลยครูย้ำตลอดนะฮะ สถานที่นี้คือ playground นะครับ playground คือสนามเด็กเล่น พูดสิครับ playground เก่งมากครับ <coughs> ต่อไปในหมายเลข 3 เนี่ย คนนี้นอนอยู่นะครับ ก็พูดไปเลยครับว่าอะไรครับ go to bed go to bed แปลว่าไปนอนนะครับ ต่อไปพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะ น่าจะคู่กับคำว่า in the morning ครับ แปลว่าในตอนเช้านะครับ ส่วนข้อ 5 เนี่ย โอ้ น่าจะเป็นเวลาตอนเย็นแล้วขอซูมดูใกล้ๆนะฮะ ใช่แล้วฮะ เป็นเวลาตอนเย็นแล้วเนาะ ก็ตอบไปเลยครับว่า in the evening นะครับ in the evening อ้าวทำไมเส้นเป็นอย่างนี้ ขอโทษนะครับ in อ้าว In the evening นะครับ แล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้กำลังตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ เขาตั้งใจทำสิ่งนี้ครับทำการบ้านภาษาอังกฤษพูดอย่างนี้นะครับ Do homework พูดสิครับ Do homework นะเคเก่งมากนะครับ โอเคนะส่วนหมายเลข2เขาให้ทำอะไรครับ เขาให้แบ่งคำนะครูก็จะแบ่งให้เลยนะครับเนาะใครที่ยังไม่ได้แบ่งก็หยุดวิดีโอแล้วก็แบ่งไปนะครับ Morning ครับแปลว่าตอนเช้านะครับ Monday แปลว่าวันจันทร์นะครับ Night แปลว่าตอนกลางคืนเนาะ Bed แปลว่าเตียง Cafeteria แปลว่าโรงอาหารนะครับ หรือ canteen ก็ได้นะครับ Homework แปลว่าการบ้าน Afternoon แปลว่าตอนบ่ายนะครับ Evening แปลว่าตอนเย็น ส่วน science คำสุดท้ายนะครับ แปลว่าวิทยาศาสตร์นะครับ ก็อันนี้คือขอเดานะฮะขอเดาคำตอบเนาะเขาบอกว่า listen and write นะฮะฟังและเขียนแต่ครูก็พอจะเดาคำตอบได้นะฮะ Students are in the classroom ครับครูให้คำตอบอย่างนี้เลยครับ นักเรียนอยู่ในห้องเรียนเนาะก็น่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนมานะครับ ข้อ 2 ครับ I do do ก็คงจะ do homework นั่นแหละครับทำการบ้านเนาะ I do homework at 6 in the evening นะครับ They have got science at 9:30 in the 9:30 9โมงครึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นตอนเช้านะครับเนาะ in the morning ครับข้อ 4 ครับ The student have lunch in the นักเรียนกินข้าวกลางวันที่ไหนครับ ก็ที่โรงอาหารเนาะซึ่งโรงอาหารก็คือ cafeteria นะครับ หรือจะพูดว่า canteen ก็ได้นะครับโอ้ขอโทษนะคำนี้เขียนยากจริงๆนะครับครูใช้คำว่า canteen เนาะเป็นส่วนใหญ่นะฮะสิ่งที่ครูพูดกับเด็กคือ canteen canteen พูดง่ายนะฮะไม่ต้อง cafeteria นะ ข้อ 5 นะครับ I watch television I watch television ก็น่าจะแปลว่าฉันดูทีวี ฉันดูทีวีน่าจะเป็นตอนเย็นเนาะ in the evening นะฮะ อันนี้ครูคิดว่านะ คิดว่าคำตอบน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว I พิมพ์เล็กด้วยนะ แต่ว่าครูพิมพ์อย่างนี้มันเลยเป็นพิมพ์ใหญ่ไง มันบังคับตัวพิมพ์ใหญ่ตลอดนะฮะ I have got art in the art room ครับ ฉันเรียนวิชาศิลปะในห้องศิลปะนะครับ เขียนตัวพิมพ์เล็กนะเวลาพิมพ์ตัวแรกมันบังคับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะครับ เอาละจ้ะ เด็กๆนี่ก็คือคำตอบในหน้า 8 นะครับ ต่อไปมาดูหน้า 9 เขาให้เราทำอะไรนะครับ ในหน้า 9 นั้นเนี่ยนะครับ What does May do at school? May ทำอะไรที่โรงเรียนนะครับ Put the picture in the order and say นะครับ ก็ให้เรียงรูปให้ถูกต้องนะครับ รูปไหนควรมาก่อนนะ ก็เวลาดูเวลานะง่ายๆนะ ก็รูป E นะควรจะมาก่อนเนาะ Put them into order นะ9โมงครึ่งเนาะ9โมงครึ่งแล้วก็ต้องต่อด้วยอะไรครับ 10โมงครึ่งนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะ 10โมงครึ่งก็ไปตอนเที่ยงนะครับ 12 o'clock นะครับ ต่อไปก็ไปตอนบ่ายเลยนะครับ เรียงรูปให้ถูกต้องนะครับ 1 p.m. PM จะแปลว่าตอนบ่ายนะน้องๆนะ PM คือตอนบ่ายเนาะ แล้วก็ตอนเย็นก็ใช้ PM เหมือนกันนะครับ 3:30 นะครับ ก็เป็นตอนเย็นเลยนะครับ 5 รูปนี้ก็เรียงตามเนี่ยเนาะ ถ้าครูที่โรงเรียนให้เรียงแล้วนะ ก็ถ้าครูที่โรงเรียนจะให้เขียนอธิบายภาพด้วยเนี่ยนะครับ เราควรจะเขียนอย่างไรนะครับ รูปที่ 1 ครับ คิดว่าเมย์กำลังทำอะไรครับ เมย์กำลังเรียนวิทย์แน่นอนเนาะ ก็เขียนไปเลยฮะ May studies science. May study science แปลว่าเมย์กำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปเหตุการณ์ที่2เนี่ยเขาอยู่ที่สนามเด็กเล่นละตอน 10โมงครึ่งเนี่ย ก็ May นะครับ is in the playground นะครับเนาะจะพูดว่าอย่างนี้ก็ได้เนาะ May is in the playground. May plays in the playground ก็ได้นะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ เขาทานข้าวแล้วใช่ไหมนะฮะเราก็ตอบได้ว่า May has lunch นะครับ at the ถ้าจะเอาตามหนังสือก็ cafeteria นะครับ cafeteria เมย์ทานข้าวที่โรงอาหารเนาะนะในรูปนี้เมย์ทำอะไรครับ เมย์กำลังเรียนพละครับ ก็เขียนไปเลยครับ May studies PE นะครับ เมย์เรียนพละนะครับ แล้วก็เธอไปบ้านแล้วใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เขียนไปเลยครับ May goes home สิ่งที่อยากให้น้องสังเกตนะฮะน้องสังเกตน้องป .4 คนจะรู้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่อง present simple tense เนี่ยก็จะขึ้นต้นเมื่อเราเรียนเทอม2เนาะหรือไม่ก็ป .5 นะฮะแต่รู้ไว้ก็ดี สังเกตเห็นได้ว่ามันลงท้ายด้วยตัว s หมดเลยใช่ไหมคำกริยาทุกคำลงท้ายด้วยตัว s หมดเลย เพราะว่าประธานมีคนเดียวไงครับ ให้จำง่ายๆนะเมื่อประธานคือเมใช่ไหมคือคนทำสิ่งนั้นเนี่ยมีคนเดียวคำกริยาจะต้องลงท้ายด้วย s นะครับ ถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันนะเนาะนะฮะนี่คือเรื่อง present simple tense นะครับ นี่มีเรื่องนี้เลยโอ้ไม่ต้องเรียนตอนไหนแล้วเห็นไหมเติม s นะคะถ้าประธานเป็น he she it เนี่ยต้องเติม s หลัง verb ทุกครั้ง เช่นจะพูดว่า I like science ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์เนาะก็ถ้าจะเป็น he she it ก็คือ he likes science เห็นไหม like เติม s จำไว้ว่า he she it ต้องเติม s หลัง verb นะครับ They play in the playground. She plays in the playground นะครับผม she ก็ต้องเติม s เนาะก็จำหลักที่ครูพูดง่ายฮะมีคนเดียวเขาเหงา จึงต้องเติม s ที่เขายกเว้น I เพราะ I มี you แล้วนะฮะจำอย่างนี้เนาะ I กับ you ไม่ต้องเติม s แต่ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นชื่อคนคนเดียวเนี่ยนะครับ ต้องเติม s ให้เขานะครับ เรามาดูกันนะครับให้จำสูตรครูไว้นะให้จดไว้ตรงนี้นะ มีคนเดียวเหงา จึงต้องเติม s ให้เขานะเติม s หลัง verb นะครับ ไม่ใช่เติม s ที่ชื่อเขาเลยนะ I มี you แล้วนะฮะ I มี you แล้วไม่ต้องเติมนะครับ I you ไม่ต้องเติมนะ แต่ถ้าอันอื่นมีหลายคนเนี่ยก็ต้องเติมนะ I มี you แล้วไม่ต้องเติมตอบข้อแรกได้เลยครับไม่ต้องเติมเห็นไหมไม่ต้องเติม The boys เนี่ยเติม s เติม s แสดงว่ามันมีหลายคนอยู่แล้วนะฮะเขาเหงาไหมฮะเขาไม่เหงาเขาไม่เหงาก็ไม่ต้องเติม s ให้เขา She listened to the teacher. She แปลว่าหล่อน หล่อนมีคนเดียว หล่อนรู้สึกเหงา จึงต้องเติม s ให้ They แปลว่าพวกเขานะฮะ They read in the library นะฮะ read เนี่ยก็ไม่ต้องเติม s ให้เขา เพราะว่า they มีหลายคนแล้วไม่เหงา Anna and Emma Anna มีเพื่อนเป็น Emma แล้วไม่ได้รู้สึกเหงา Anna ก็ Emma ก็ไม่ต้องเติม s ที่ play Jack มีคนเดียวรู้สึกเหงา จึงต้องเติม s ให้แจ็คเนี่ยจำคอนเซปต์นี้ไว้นะฮะ จดตรงนี้ไว้นะ มีคนเดียวเขาเหงา จึงต้องเติม s ให้เขา I มี you แล้วไม่ต้องเติม กดหยุดแล้วก็เติมลงไปเลยก็ได้นะครับผมนะนี่ก็คือ present simple tense นะครับ เรื่อง present simple tense ซึ่งครูที่โรงเรียนเราจะสอนขยายความอีกทีหนึ่งเนาะมาดูหน้านี้เขาให้ทำอะไรครับ เขาให้เติมคำอีกแล้วนะครับ Complete the sentence using the word in the box.
โอเคนะฮะ มาดูนะฮะ <coughs> ประโยคนี้จะพูดว่าอะไร หยุดแล้วลองทำก่อนนะครับ แอนนานะครับเมื่อเราทำเสร็จมาเฉลยกันนะฮะ แอนนา get up ครับ ประโยคนี้แปลว่าแอนนาตื่นนอน เห็นไหม get เติม s ใช่ไหมครับ เพราะว่าแอนนามีคนเดียวนะครับ Anna get up at 7 o'clock. Anna and her brother มีสองคนใช่ไหมครับ ไม่เหงาแล้วใช่ไหมครับ Eat breakfast คำว่า eat จึงไม่ต้องเติม s ครับ เพราะว่าเขากินกับพี่ชายแล้วนะ เขากินข้าวเช้ากับพี่ชายไง กับ brother ของเธอไง At half past seven ตอน7โมงครึ่งนะครับ They ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด to school at 9 o'clock ก็ต้องตอบว่า They go to school at 9 o'clock ครับ Anna has got science and English in the morning. Anna ได้เรียนวิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษตอนเช้านะครับ At break ในช่วงเวลาเบรกนั้น she ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด with her friend she มีคนเดียวเขาเหงาก็ต้อง she plays with her friend เธอก็ต้องเล่นกับเพื่อนของเธอนะครับ เพราะว่าประธานไม่ใช่เพื่อนนะครับ ประธานเป็น she นะ มีคนเดียวก็เหงาถึงแม้ว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ตามเนาะ แต่ประธานตัวของมันมีแค่คนเดียวจึงต้องเติม s ที่ play นะฮะ ก็จำคอนเซปต์นี้ไว้นะครับ มีคนเดียวเขาเหงาต้องเติม s ให้เขา I มีอยู่แล้วไม่ต้องเติมนะครับจำแค่นี้เก่งอังกฤษแน่นอนนะครับ <coughs> นะครับเขาให้ถามเพื่อนนะฮะ อันนี้ไปถามเพื่อนในห้องได้นะฮะ Do you like computer? นะถามเพื่อนผู้หญิงก็คือ girl ถ้า like ก็ yes ถามเพื่อนผู้ชายก็คือ boy yes or no. Do you like music? เธอชอบวิชาดนตรีไหมนะถามเพื่อนที่อยู่ข้างเรานะ หรือว่าถามพ่อถามแม่ก็ได้ ถ้าตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านนะ ลองเอาหนังสือไปถามพ่อถามแม่ดูนะ ถามพี่ชายน้องชายก็ได้ Do you like math? นะฮะ ถ้าใช่ก็ yes ถ้าชอบคณิตก็ yes ไม่ชอบคณิตก็ no นะครับ Now complete the sentence about your friend นะครับ ตอนนี้ให้เติมประโยคที่ถูกต้องเกี่ยวกับเพื่อนของเธอนะครับ ก็คืออ๋อเอาตรงเนี้ยมาแต่งประโยค ซึ่งมันก็แล้วแต่เนาะเนี่ยต้องแล้วแต่นะครับว่าใครตอบยังไงเนาะอันนี้ก็ครูก็เฉลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าคำตอบทุกคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะ บางคนไปเจอเพื่อนที่ชอบ บางคนเจอเพื่อนที่ไม่ชอบนะแต่ก็อยากให้รู้ว่า likes แปลว่าชอบเนาะ ส่วนถ้าเราจะพูดถึงบุคคลอื่นเนี่ย ถ้าเขาไม่ชอบต้อง doesn't like ตัวอย่างนะฮะ เช่น เธอไปถามพี่ชายเนาะ เราต้องพูดไปเลยฮะ My brother likes พี่ชายของฉันชอบวิชา music เนี่ย like music เนี่ย แต่ถ้าบอกว่าพี่สาวของฉันไม่ชอบวิชาดนตรีก็พูดไปฮะ My sister doesn't like music นะครับนี่ก็คือแปลว่าพี่สาวของฉันไม่ชอบดนตรีนะฮะ like แปลว่าชอบ doesn't like แปลว่าไม่ชอบนะครับ เนาะ เอาละเด็กๆทุกคนนะครับก็ดูด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้ามี doesn't แล้วเนี่ยที่จริงถ้า like อย่างเดียวพี่สาวต้องเติม s ที่ verb อย่างนี้ใช่ไหมฮะมีคนเดียวเงาเติม s ที่ verb ใช่ไหมแต่ถ้ามี doesn't แล้วนะฮะไม่ต้องไปเติม s ที่ verb นะเพราะเป็นประโยคปฏิเสธนะครับถ้ามี don't กับ doesn't แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับ verb นะฮะไม่ต้องไปเติม s นะครับ ก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อยครูคิดว่าครูที่โรงเรียนเธอจะต้องเน้นย้ำนะครับเพราะเรื่องนี้จะสอนกันภายในไม่กี่นาทีไม่ได้นะ พูดตรงๆว่าต้องสอนไปชั่วโมงฮะเรื่องนี้ ก็จำคอนเซปต์ไว้มีคนเดียวเงาไม่ต้องเติม s มีหลายคนไม่เงาก็เติม s นะ ตรงนี้เป็นแบบฝึกหัดการฟังนะครับตรงนี้ก็ขอให้น้องๆลองทำเองเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ listening test นะครับการฟังเนาะ ก็ไม่รู้จะยังไงฮะเธอต้องฟังก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เธอเขียนเกี่ยวกับวันของเธอ นะครับ using the word in the and phrase in the box อันนี้ช่วยเขียนดีไหม ช่วยเขียนนะถ้าใครไม่ดูคลิปถึงตรงนี้ก็จะเสียดายนะครับ My school start at 9 o'clock ครูจะให้ดูเป็นแนวทางนะครับ โรงเรียนของฉัน เริ่มเรียนตอน 9 โมง นะฮะน้องพูดได้เลยฮะ In the morning In the morning I study นะครับน้องเขียนเกี่ยวกับน้องเลยนะครับสมมุตินะครับ I study science and English ฉันได้เรียนวิชา วิทยาศาสตร์และอังกฤษนะครับฉันได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์และอังกฤษ ต่อไปนะครับเราก็เขียนต่อเลยนะฮะ In the afternoon นะครับ I study math and music มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะขออภัยนะเดี๋ยวครูขอนักเรียนอยู่แถวหน้าห้องเรียนครูนะ ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ After school สำนวนนี้นะครับ After school แปลว่าหลังเลิกเรียนนะครับ After school I play football ฉันเล่นบอลนะครับ And go home และกลับบ้าน at 9 p.m. 9 p.m. ก็จบไปแล้วนะฮะ ก็เอาตามคอนเซปต์ที่เขาให้ outline มานะก็มาอ่านพร้อมกันนะฮะ My school start at 9 o'clock. In the morning I study science and English. ในตอนเช้าฉันเรียนวิทยาศาสตร์และอังกฤษนะครับ In the afternoon I study math and music. ในตอนกลางวันฉันเรียนคณิตและดนตรีนะครับ After school หลังจากเลิกเรียนแล้ว I play football and go home at 9 p.m. นะฮะหลังจากเลิกเรียนแล้วฉันก็เล่นฟุตบอลแล้วก็กลับบ้านตอน 9 โมงนะครับ 9 โมง PM นะ PM ก็คือตอนกลางคืนนะครับ <coughs> มาดูประโยคนี้ อีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้ตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามของเธอครูจะแปลให้แล้วกันให้น้องใส่คนเดียวนะครับ ใส่คำตอบคนเดียวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ How many subjects have you got at school? น้องได้เรียนกี่วิชาที่โรงเรียนครับ เขียนตัวเลขไปนะครับ และลงท้ายด้วยคำว่า subjects five subjects ก็ 5 แล้วก็ subjects นะครับผม What is your favorite subject? น้องชอบวิชาอะไรครับ Thai, English, Math, Music, PE หาชื่อวิชาที่น้องชอบในหน้าที่ผ่านมานะครับ What subject is difficult for you? วิชาใดที่ยากสำหรับเราครับ หาชื่อวิชาสำหรับครูครูตอบว่า math ข้อ 4 ครับ What subject is easy for you? วิชาไหนที่ง่ายสำหรับเธอครับสำหรับครูครูตอบว่า PE นะครับสำหรับน้องๆจะตอบว่าอะไรนะครับผม Read and use the word in the box ให้อ่านแล้วก็เติมคำนะครับจากรูปภาพ กดหยุดแล้วลองทำก่อนนะครับ อย่ามัวแต่รอเฉลย ไม่งั้นเราจะไม่เก่งนะ อยากให้เราเก่งนะ อยากเก่งต้องทำก่อนนะ กดข้ามแล้วรอเฉลยอย่างเดียวเนี่ยไม่เก่งแน่นอนนะ ไม่มีประโยชน์ มีแต่งานส่งแต่ไม่มีประโยชน์นะครับ May, Anna, Henry and Ben are in the เขาอยู่ในห้องอะไร ห้องคณิตครับผม ก็ต้องตอบไปเลยฮะ in the math room.
<coughs> Anna ตึ๊ดตึ๊ด at the blackboard. Anna มีคนเดียวใช่ไหม ก็ต้องใช้ verb to be is. Is เสียงมันสั้นไง Anna is at the blackboard. She's writing the answer. เธอกำลังเขียนคำตอบคนนี้นะ Answer. Math ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด for Anna เธอเขียนคำตอบได้คล่องเลยนะฮะ ดังนั้น วิชาคณิตก็เป็นวิชาที่ง่ายสำหรับแอนนาครับ ตอบ easy, easy for Anna. Harry and Ben ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด at their desks นะครับ Harry กับ Ben เนี่ยอะไรที่โต๊ะตัวเองครับ มีสองคนใช่ไหมมีสองคนดังนั้นต้องใช้ are นะครับ ต้องใช้ are นะ are at their desks นะครับ Harry and Ben ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด math. Harry กับ Ben เนี่ยน่าจะชอบนะครับ Harry กับ Ben เนี่ยนะน่าจะชอบคณิตศาสตร์นะครับ ต้องตอบว่า like นะครับผม May ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด math. May คนเนี้ยดูทำหน้าสิเนี่ยนะฮะแสดงว่าหล่อนชอบไหมฮะ ไม่ชอบแน่เลยนะฮะ May doesn't like math นะครับตัว D พิมพ์เล็กนะ Doesn't like math. It is ตึ๊ดตึ๊ด for her. มันน่าจะยากเกินไปสำหรับเธอเนาะคำว่ายากภาษาอังกฤษก็คือ difficult. It's difficult for her. She like น่าจะเหลือคำตอบเดียวก็คือ PE เธอชอบวิชา PE ครับผมนะและนี่ก็คือคำตอบของแบบฝึกหัดในนี้นะครับ ก็จบหน้า 12 นะครับ และครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้นะครับ ในหน้าถัดไปของแบบฝึกหัด Smile ป .4 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ